มาเด้อ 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 กินข้าว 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 มา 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 ซ้ำเดียว ซ้ำเดียว ก้อย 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 มันก้อย
โอ้ย หิวข้าว หิวข้าว
อ๋อ มาเสียอี
หิวข้าว
หิวข้าว มีข้าวแลงอีก โอ้ย
เอ้า เหลือซ้ำนี้นะนะ
ซ้ำนี้แล้ว
โอ้ ตายแล้ว
เอา
เกรงใจ
เออ เจอเนาะ